สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสีเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ ผลพิพัฒน์คาสปาสาขาสุราษฎร์ธานี นะครับสำหรับรถคันนี้เราเคลือบ แก้วไปในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนา สิบสี่ ไมครอน ใช้เวลาทำสองวันสองคืนนะครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับ สนอกสนใจก็มาใช้บริการกันได้ที่ ผลพิพัฒน์ของเรานะครับ พ่อขุนทะเล สิบทับสอง ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์นะครับ